โอเคนะคะ การตั้งน้ำพุหน้าบ้านนั้นนะคะ จะทำให้รวยจริงหรือนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคำตอบกันว่าการตั้งน้ำหน้าบ้านเนี่ยนะคะ จะตั้งยังไงให้เฮง หรือบางครั้งตั้งแล้วมันทำให้รวยจริงหรอ หรือตั้งแล้วมันจะทำให้ซวยมากกว่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาพิจารณาตามหลักฮวงจุ้ยกันเลยนะคะอ่ะโอเค คลิปที่แล้วนะคะซินแสได้พูดว่าการพิจารณาในเรื่องของฮวงจุ้ยนั้นนะคะ เวลาเราพิจารณาตามหลักชัยภูมิฮวงจุ้ยหรือเรียกว่าหลันโถนะคะ เราต้องหันหน้าออกจากบ้านนะคะ ด้านซ้ายนะคะ คือตำแหน่งของมังกรเขียวหรือว่าชิงหลงนะคะ ด้านขวาคือตำแหน่งของเสือขาวเรียกว่าปายหูนะคะ ด้านหน้าคืออนาคตของชะตาบ้านนะคะ ส่วนทางด้านหลังคือขุนเขาหรือคนอุปถัมภ์นะคะ ดังนั้นนะคะ ตรงกลางจึงหมายถึงกิเลนนะ หรือหรือโกเฉินก็ได้นะคะ เราเรียกว่าโกเฉินนะกิเลนนะคะ ฟังความรู้เอาไว้อ่ะคราวนี้นะคะ เราได้รู้แล้วว่าด้านตำแหน่งดาวพฤหัสหรือตำแหน่งชิงหลงเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เคลื่อนไหวมากที่สุดนะคะ เคลื่อนไหวมากที่สุดเพราะว่าอะไรดาวพฤหัสใหญ่กว่าดาวทั้งมวลนะคะ ดังนั้นการตั้งน้ำที่บริเวณหน้าบ้านนั้นนะคะ เราจะต้องกระตุ้นการเคลื่อนไหว ถ้าบริเวณด้านซ้ายของบ้านเมื่อหันหน้าออกนะคะ ไม่ได้เป็นทางเข้ามันจะไม่มีเกิดการเคลื่อนไหวเนาะ ก็จะผิดหลันโถเฟิงสุยดังนั้นนะคะตำแหน่งที่อยู่ทางด้านซ้ายของบ้านเวลาหันหน้าออกนั้น เหมาะกับการทำโรงจอดรถ เหมาะกับการทำอะไร เหมาะกับการตั้งบ่อน้ำนะคะ หรือตั้งน้ำเอาไว้นั่นเองให้เกิดการเคลื่อนไหวนะคะ แต่การตั้งน้ำทำให้รวยจริงหรือนะคะ อันนี้เป็นข้อถกเถียงกันนะคะ การตั้งน้ำนะคะที่หน้าบ้านถ้าทำให้รวยจริง คงป่านนี้นะคะ คนทุกคนคงรวยกันแล้วในเรื่องของฮวงจุ้ย เพราะว่าทุกบ้านที่ซินแสไปดูเนี่ยนะคะ จะตั้งน้ำอยู่ทางฝั่งซ้ายตรงบริเวณหน้าบ้านตลอดเลยนะคะ แน่นอนฝั่งซ้ายนะคะเป็นบริเวณที่ควรจะต้องมีการเคลื่อนไหวนะคะแต่การตั้งน้ำนะคะ ให้ถูกต้องเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบสองส่วนด้วยกัน คือหนึ่งเลยนะคะการตั้งให้ถูกกับทิศทางนะคะ ทิศทางตรงนี้มาจากอะไรนะคะ มาจากหนึ่งการวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านว่าดวงของท่านต้องการนะคะ น้ำหรือไม่ ถ้าดวงของท่านต้องการน้ำก็สามารถตั้งน้ำได้นะคะ แต่การตั้งน้ำเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าบริเวณหน้าบ้านของคุณเป็นทิศใด แล้วก็ไท่สวยในดวงชะตาคุณนะคะหกสิบไท่สวยหรือหกสิบสี่ไท่สวยตรงเนี้ยนะคะ มันอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ ถ้าอยู่ตำแหน่งด้านซ้ายของบ้านตั้งแล้วก็มีโอกาสที่จะดีอ่ะบางคนถามบอกว่าซินแสนะคะ ถ้าตั้งน้ำที่บริเวณด้านขวาของบ้านตรงฝั่งเสือขาวจะเป็นอะไรไหมนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเขาไม่นิยมตั้งทางฝั่งนั้นนะคะ เพราะว่าฝั่งนี้นะคะ มักจะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวที่น้อยกว่าทางด้านซ้ายนะคะ แล้วเราไม่นิยมตั้งบ่อน้ำสองบ่อตรงบริเวณหน้าบ้านนะคะ เขาบอกว่าถ้าตั้งบ่อน้ำสองบ่อบริเวณหน้าบ้านนะคะ ลูกชายคนโตจะใช้สองนามสกุล หรือจะมีลูกชายใช้สองนามสกุล นั่นก็หมายความว่า พ่อหรือสามีอาจจะสิ้นบุญไวอันนี้เป็นคำเปรียบเปรยตามตำราฮวงจุ้ยนะคะแต่ว่าการตั้งน้ำที่บริเวณด้านขวานะคะสามารถเกิดความมั่งคั่งได้ไหมสามารถเกิดความมั่งคั่งได้นะคะถ้าบ้านบ้านนั้นนะคะต้องการธาตุทองนะคะและต้องการธาตุน้ำในดวงชะตานะคะหรือตำแหน่งนะคะดาวน้ำตรงนั้นนะตำแหน่งเขาเรียกว่าอะไรตำแหน่งจากผังหลอสูตรงนั้นเนี่ยนะคะหรือหรือดาวเก้ายุคตรงนี้เนี่ยนะคะมันต้องการธาตุน้ำนะคะทำให้ดาวน้ำเกิดการเคลื่อนไหวอันนี้สามารถตั้งได้นะคะกรณีนี้เป็นกรณียกเว้นนะคะอันนี้จะเป็นเคล็ดลับเลยดังนั้นนะคะการตั้งน้ำที่ดีนะคะนอกจากดูในเรื่องของดวงชะตาแล้วนะคะวิชาฮวงจุ้ยมันมีหลายแขนงมากเลยนะคะ ไทสวยเฟิงสุยนะคะก็คือวิชาที่เรียกว่าหมิงลี่ไผ่นะคะการเอาดวงชะตามาวางฮวงจุ้ยซึ่งเป็นวิชาโบราณและเก่าแก่ที่สุดแต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยยอมรับวิชานี้ดิฉันก็งงเหมือนกันนะคะเพราะว่าอะไรนะคะฟ้าคนดินรวมกันเป็นหนึ่งคนเรายึดชะตาฟ้าเป็นหลักบ้านนะคะหรือโง่เฮงก็ตามนะคะหรือพลังงานของคนเราเนี่ยถูกกำหนดด้วยชะตาฟ้าดังนั้นถ้าเอาดวงชะตามาจัดฮวงจุ้ยไม่ผิดเลยนะคะโบราณก็สามารถใช้แบบนั้นเช่นกันนะคะแต่ในเรื่องของดาวเหินเราก็ต้องดูว่าถ้าในฝั่งที่เป็นทางด้านขวาของบ้านนะคะต้องการดาวน้ำนะคะเพื่อกระตุ้นกระตุ้นในเรื่องของทรัพย์เนาะอันนี้ก็สามารถใช้น้ำได้นะคะนะโอเคนะคะดังนั้นจึงรู้แล้วว่าการใช้น้ำเพื่อกระตุ้นในเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะพิจารณาอยู่สองอย่างคือหนึ่งเลยหลันโถหรือชัยภูมิที่ถูกต้องอันที่สองนะคะพิจารณาในเรื่องของดวงชะตาหรือเรียกว่าตัวปาจื้อไทสวยเฟิงสุยนะคะเอาดวงชะตาเนี่ยนะคะมาคำนวณว่าย่งส่วนของท่านอยู่ในทิศทางใดทิศทางนั้นต้องการน้ำหรือเปล่าหรือทิศทางนั้นต้องการน้ำก็สามารถวางได้แต่ถ้าในกรณีที่ทิศทางนั้นอยู่ทางด้านขวาต้องการน้ำคุณจะต้องพิจารณาตรงตำแหน่งนะคะดาวดาวเหินด้วยนะคะว่าด้านขวาของบ้านเนี่ยถ้าต้องการน้ำใช้น้ำในการกระตุ้นได้ก็ควรวางแต่โดยส่วนใหญ่เราจะไม่นิยมวางน้ำบริเวณทางด้านขวาของบ้านเลยนะคะโอเคตำแหน่งบ้านนะคะพื้นที่บ้านที่ไม่ใช่ตัวบ้านเราเรียกว่าไท่หยางใหญ่นะคะส่วนส่วนบ้านของเราก็จะเป็นไท่หยางเล็กก็พิจารณาในแต่ละส่วนไปโอเคนะคะต่อมานะคะลักษณะการตั้งน้ำควรตั้งน้ำพุยังไงดีสินแสไปดูทุกบ้านเลยนะคะลักษณะการตั้งน้ำบางคนบอกว่าตั้งน้ำทางด้านซ้ายนะคะจะดีแต่ถ้าดวงคุณไม่ต้องการน้ำเนี่ยตั้งแล้วก็เกิด ก็เกิดเรื่องไม่ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าดวงท่านบ้านท่านอาจจะไม่ต้องการน้ำก็ได้นะคะนะดังนั้นเนี่ยจงนะคะปรับ mindset เลยว่าบ้านที่ตั้งน้ำทางด้านหน้านะคะมีโอกาสจะร่ำรวยอันนี้ไม่จริงเสมอไปขึ้นอยู่กับหนึ่งชัยภูมิของบ้านหรือเรียกว่าหลันโถขึ้นอยู่กับพลังงานของบ้านก็คือดาวเก้ายุคนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของท่านด้วยแต่โดยส่วนใหญ่นะคะถ้าคุณไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะคะอยากวางก็ เน้นแนะนำให้วางทางด้านซ้ายของบ้านนะคะ แต่ถ้าคุณจะเอาเพื่อกระตุ้นโชคลาภคุณต้องศึกษาทางด้านฮวงจุ้ยนะคะ เพื่อดูว่าตำแหน่งดาวน้ำดาวเขานะคะดาวน้ำก็คือดาวกระตุ้นการเงินนะคะ ส่วนดาวเขาคือกระตุ้นคนนะคะ เราก็ต้องดูนะคะว่าตำแหน่งหน้าบ้านเป็นอย่างไรเนาะ ถ้าตำแหน่งหน้าบ้านของคุณเป็นทางทิศใต้ตำแหน่งตรงหน้าบ้านตรงๆเลย ไม่ควรวางน้ำนะคะ เพราะผิดหลันโถนะคะ และตำ